ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนได้แต้มสามตัวบนเราไปแล้ว นี่มาดูเลขเด่นเลขวิ่งนะเพื่อนนะ ดูเลขเด่นเลขวิ่ง เลขเด่นเลขวิ่งบน สูตรยาวๆของเรา คลิปงวดที่ผ่านมาผมถ่ายให้เพื่อนไปคลิปสุดท้ายคลิปสรุปนะเพื่อน ก็มางวดที่ผ่านมามาตัวเดียว อ่ะมาดูงวดนี้เพื่อนว่างวดใหม่นี่เขาจะมาไหมหรือเขาจะไม่มาหรือเขาจะนี่ยังไง เขาเดินยาวมาตั้ง สองปีกว่าแล้วเพื่อน อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นมาเพื่อน สูตรเดียว สูตรเดียวเอาให้ตัวใหญ่ๆเลย สงสารวัยรุ่นเขา เดี๋ยวปิดฝั่งนี้ไว้ก่อนเพื่อนจะได้ ไม่นี่ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อ่ะ เข้ายาวนั่นเพื่อนนะเข้าตั้งแต่ ที่ผมเคยบอกเพื่อนไป ลงไปหน่อย ใหญ่ไปใหญ่ไป เข้ายาวเพื่อนสูตรเก่านั้นเพื่อนนะ นี่เข้ามาตั้งแต่ งวดที่ออกหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้านั้นเพื่อน ต่อมาก็มาสามสิบ สามสิบธันวาปีหกสี่ กี่งวดแล้วจากนั้นลงมา ยาวเพื่อน สามสิบธันวาปีหกสี่มาปีหกห้าต่อมาปีหกห้า ก็ยาวมาเลย ออกไม่รู้ออกเดือนอะไรนั่นถัดขึ้นไปนั่นผมก็ไม่ได้เขียนวันที่ไว้ ยาวๆเลยเพื่อนนี่ อ่ะดู ยกเล่มมาถ่ายให้ได้นานเพื่อนนะ ดูไปเลย อะไรไปเลยเพราะว่ามันของเก่าอยู่แล้ว เข้าตัวหนึ่งสองตัวบางงวดก็ถ้าดวงดีถึงสามตัวนั่นเพื่อนนะ ถ้าดวงดีถึงสามตัว นี่ นครนายกนี่มาสามตัวเลขมา เลขสี่ตัวมา เลขตัวหนึ่งมาสองตำแหน่งมันก็ได้ครบสาม อืม งวดสุดท้ายของ สมุดเล่มนี้เราไปดูข้างบนอีกทีนึงเดี๋ยวผมเอาใบปิดนั้นออกจะได้ไม่งงกัน อ่ะขึ้นไปของเพื่อนนะเข้าทุกงวดเพื่อนๆเนี่ยเข้าทุกงวด ทำไมไม่ถ่ายงวดสุดท้ายเลยอืมก็ดูไปก่อนนะเพื่อนว่ามันเข้ายาว ไม่ใช่ว่ามาเขียนโกหกกันนั่นเพื่อนนะ อ่ะไปดูแถบนี้เลย นี่น่าจะถึงแล้วนี่ เมื่อกี้ในงวดสุดท้ายออกหกห้าสองนั่นเพื่อนนะงวดสุดท้าย สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสอง ต่อไปเอาอันนี้ออกดู หกห้าสอง หกห้าสองต่อไปก็ แปดเจ็ดสี่อ่าออกแปดเจ็ดสี่มาสองตัวเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกมาสองตัว ศูนย์หนึ่งเก้ามาสองตัวเก้าศูนย์สามมาสองตัว สองเจ็ดสองมาครบ สองเจ็ดสองมาครบแปดมาตัวเดียวแปดเจ็ด สองมาตัวเดียวหก หกศูนย์ห้ามาตัวเดียว ห้าศูนย์สามห้าสามศูนย์มาตัวเดียว สี่ห้าสามมาสอง เจ็ดแปดสอง มาสอง ต่อมาสี่ สี่เจ็ดแปดมาสอง แปดสอง แปดหนึ่งสองมาสอง แล้วก็นี่ สองศูนย์สองเลขตัวเดียวมาสองตำแหน่ง แล้วก็สี่สี่หกหก สี่สี่ สี่สี่หกนี่มา ครบสาม งวดถัดมามาตัวเดียวงวดถัดมาก็มาตัวเดียว งวดถัดมามาตัวเดียว แล้วมาออก เจ็ดห้าเจ็ดนี่มามาครบสามสูตรเดียว มา งวดถัดมา งวดถัดมานั้นมาตัวเดียว เก้าศูนย์เจ็ดเอ้ยเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามาตัวเดียว มางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผมเอาเลขหนึ่งนั้นเพื่อให้เพื่อนไป แต้มมันต่ำไม่ได้เพื่อนต้องเอาแต้มสูงกว่านั้นอีกงวดที่ผ่านมา หก สาม ผมเอาไปใส่หลักหน่วยไม่ไม่เข้าเพื่อน ไม่เข้า ตัวที่เข้าเลขสามแล้วก็ คิดว่าเลขหนึ่งจะมา เลขสามมาเพื่อน เลขสามมา อันนี้คือ อมตะบนนั่นเพื่อนนะอมตะบน มางวดนี้ มาดูตัวเลขที่ผมนำมาบวกกัน แปดบวกสองหมดไป หกบวกสี่หมดไป แปดบวกสอง ขีดไว้ก่อน แปด บวกสองหมดไป สี่ สี่กับหก หมดไปห้ากับห้า หมดไป เหลือสี่ สี่ไปบวกเก้าคงที่ ได้สาม ไม่ผิดตำแหน่งบวกไม่ผิด ถ้าทำอย่างนี้แล้วไม่ผิดเพื่อนๆได้สามยกมา ได้สามยกมาเราบวกไปหนึ่งแต้มบวกไปหนึ่งแต้ม บวกสี่ เลขกลุ่มนี้ ต้องเอาเลขกลุ่มนี้ไปใส่ บนนั้นเพื่อนนะบางทีก็มาล่าง แต่เราไม่ได้เขียนเลขล่างใส่ เพื่อนก็ดูว่างวดหน้านี่เขาจะมาเลขล่างบ้างไหม งวดก่อนหน้านี้ก็มาเลขล่างนั้นเพื่อนนั้น งวดก่อนนี้ก็มาเลขล่าง งวดนี้น่าสึกว่า ออกแปดเก้าไปเพื่อน งวดก่อนหน้านั้นมาเลข แปดเก้า ไม่ใช่ วันนี้มาหกนะเพื่อนนะ เลขล่างได้ ได้หกหนึ่ง มาตัวนี้เลขล่าง งวดก่อนหน้าโน้นหกหนึ่ง แปดเก้า แปดเก้าไม่เข้าก่อนหน้าโน้น แปดห้าแปดห้าไม่เข้า เข้าเป็นบางงวดเพื่อนเลขล่างงวดก่อนหน้าโน้นเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเข้าเข้าหนึ่ง เข้าเป็นบางงวด เก้าหนึ่ง อืมมาออกเลขเหมือนกัน อ่ะมาดูงวดนี้เพื่อนนี่ งวดนี้เพื่อนว่าเขาจะมาตัวไหนหรือเขาจะไม่มา หรือเขาจะบวกตัวแทนหรือเปล่าเพื่อน ถ้าบวกตัวแทนอีกเหมือนงวดที่ผ่านมาเลขแปดดังจัดไม่มา วันนี้ไปบวกตัวแทนอีกไหมเพื่อนเอาเลขแปดอีกไหมหรือยังไง อ่า สูตรนี้เขาไม่เคยบวกตัวแทนนะเพื่อนนะหรือต่อไปจะบวกก็ไม่รู้นะเพื่อนนะ ว่างวดหน้านี้ ต้องเอาให้ เลขกลุ่มนี้ไปใส่นั่นเพื่อนนะเลขบนนะ แต่เขาไม่เคยบวกตัวแทนสูตรนี้คือมาตัวมาตรงๆเลย สามสี่ห้า สามสี่ห้าเก้าเขาจะมาตัวไหน เขาจะไปตำแหน่งไหนเพื่อน เขาไม่ปักหลักนะแต่มามาทุกงวดเลยนะเพื่อนนะ มาทุกงวดห้าสิบห้างวด ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด อ้าว ห้าสิบแปดงวดแล้วนะเพื่อนนะห้าสิบแปดงวดเขาจะเดินต่อไหมถ้าสูตรเดินต่อ ก็คงจะเห็นถ้าสูตรเดิน สูตรไม่เดินต่อก็คงไม่เห็นเลขในกลุ่มนี้ออกนั้นเพื่อนนะ แต่ผมมั่นใจเลขกลุ่มนี้ต้องมาชัวร์ ผมมั่นใจเลขกลุ่มนี้ต้องมาชัวร์เพื่อน เขาเคยมา เลขกลุ่มนี้ต้องมา เอาไปใส่นั่นเพื่อนจะเอาตัวไหนไปใส่ ชอบสามเอาสามไปใส่ชอบสี่เอาสี่ไปใส่ชอบห้า บางปะอินชอบห้านะบางปะอินนะชอบห้ากับเก้านะ เอาไปใส่บางปะอิน บางปะอินเอาไปใส่เลขห้าเลขเก้ามี อ่าเป็นเลขเด่นเลขห้าเลขเก้าบางปะอินเขาชอบ อ่าห้ากับเก้าก็เอาไปนะทางบางปะอินนะ ถ่ายให้ดูแล้ว ถ่ายให้ดูแล้วตำแหน่งสูตรผมก็เขียนลงไปแล้วก็บวกไปตามนี้ตัวเลขบวกไม่ผิด ถ้าทำอย่างนี้แล้วไม่ผิดเพื่อนๆนอกจากบวกปากเปล่าไปแล้วที่นี่มันบวกปากเปล่าในใจเรามีหลง แต่อย่างนี้ไม่ไม่ผิด อ่ะเพื่อนก็ลองดู ผมว่าจะถ่ายสามสูตร มันไม่จำเป็นหรอกเพื่อนถ่ายหลายสูตรก็เอาไปชนกันเพื่อนก็เป๋ออกไปอีกเอาสูตรเดินดีๆเนี่ยมาใส่เลยเพื่อนว่าจะไปตัวไหนเอาไปใส่กับเลขของเพื่อนไป เลขกลุ่มนี้ต้องมา ตัวใดตัวหนึ่งหรือจะมาสามตัวหรือจะมาสองตัว เพื่อนก็ไปพิจารณาให้ดีๆว่ามันจะมาตัวไหน อ่ะ สิบกว่านาทีแล้วเพื่อน สูตรเดียวผมเอาให้สิบนาทีไม่ต้องไปดูหลายสูตรหรอกเพื่อนดูสูตรที่มั่นคงนี่ เพื่อนทางสุพรรณงวดที่ผ่านมาแกบอกว่าเอาไว้ถ่าย สุดท้ายเลยอาจารย์ วันนี้แกไม่รับสายก็เลยผมก็เลยเอามาถ่ายเลย ถ่ายให้เพื่อนไปเลย วันที่ผ่านมาแกบอกว่าถ่ายงวดสุดท้ายไปเลยเพื่อนไออาจารย์ว่างั้นเอาไว้ถ่าย ตอนสุดท้ายเลยว่างั้น ถ่ายงวดสุดท้ายแล้วก็จับผิดเพื่อน ถ่ายงวดถ่ายคลิปที่สองงวดนี้จะเป็นยังไงจะจับผิดอีกไหม ได้สูตรเข้าแต่เราจับผิดนั่นเพื่อนนะไม่ใช่สูตรไม่เข้าสูตรเข้าแต่เราจับผิดจับไม่ไม่ไม่โกงหลักนั่นเพื่อน งวดที่ผ่านมาเขาเอาเลขหนึ่งผมเอาเลขหนึ่งไปใส่ ใส่กับแปด ไม่ไม่ไม่มาเพื่อน งวดนี้ตัวไหนจะดับตัวไหนจะ เด่นอ่ะมันก็เด่นทั้งหมด อ่ะท้ายสุดสุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม เด่นบนนั่นเพื่อนนะเด่นบนล่าง ก็มาบ้างไม่มาบ้างไม่ได้เขียนเลขล่างใส่ เข้าเป็นบางงวด สองสามงวดนั้นก็มาอยู่งวดนี้จะมาไหมเพื่อนอ่ะเลขล่างถ้าเลขบนนี่ สูตรนี้อย่าทิ้งเลขกลุ่มนี้ถ้าทิ้งเลขกลุ่มนี้ก็แสดงว่า เอาไปจับใส่เพื่อน งวดที่ผ่านมาผมจับไปใส่ตัวเดียวผิด ผมเอาเลขหนึ่งไปใส่เอาเลขหนึ่งตัวเดียวไม่ได้เอาหมด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสวัสดีครับ